2 วิธีง่ายๆที่จะเอาชนะความกลัวของคุณ สิ่งหนึ่งที่ขัดขวางคุณไม่ยอมให้คุณมีความสุขไม่ยอมให้คุณประสบความสำเร็จนั่นก็คือความกลัว ความกลัวเป็นสิ่งที่สามารถจะทำให้ผู้คนแม้จะเดินเหินได้จะพูดได้จะทำอะไรก็ได้กลับกลายเป็นเหมือนกับอัมพาตซะดื้อๆคือกลัวซะจนไม่กล้าทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นความกลัวมันมีอะไรบ้างคุณอาจจะ ชอบใครสักคนหนึ่งแต่คุณก็ไม่กล้าจีบเขาคุณไม่กล้าไปสารภาพว่ารักเขาคุณกลัวว่าจะถูกปฏิเสธหรือคุณอาจจะกลัวการขึ้นเครื่องบินคุณกลัวมากเลยว่าเครื่องบินมันจะตกไม่ว่าคุณจะกลัวอะไรก็ตามความกลัวก็จะหยุดคุณคุณก็จะอยู่ใน คอมฟอร์ตโซนนะเป็นพื้นที่ที่คุณเคยชินคุณจะไม่เสี่ยงอะไรเลยคราวนี้2วิธีที่มันจะช่วยคุณสิ่งแรกเลยก็คือเรื่องของคำว่า risk R I S K risk ความเสี่ยง คุณทราบหรือไม่ว่าความเสี่ยงจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดี ยกตัวอย่าง <laughs> เอาแบบสุดโต่งไปเลยก่อนแล้วกันนะเรื่องการขึ้นเครื่องบินมีคนบางคนกลัวมากไม่กล้าขึ้นเครื่องบินเพราะกลัวว่าถ้าเครื่องบินตกจะต้องตายแน่ๆแต่เรามาดูสถิติกันหน่อยนะถ้าคุณขึ้นเครื่องบินเมื่อวานนี้ตัวเลขก็คือไม่มีเครื่องบินแม้แต่ลำเดียวเลยตกก็แปลว่าความเสี่ยงเท่ากับศูนย์และจะว่าไปแล้วเนี่ยถ้าเอาแบบเอาเวลาเยอะๆเลยนะเอากันเป็นปีหลายๆปีเนี่ยโอกาสที่เครื่องบินจะตกเนี่ยจะประมาณอย่างน้อย 1 ล้านเที่ยวจะตกเที่ยวเดียวหรืออาจจะ10 ล้านเที่ยว100 ล้านเที่ยวแล้วตกได้แค่ลำเดียวลองคิดดูสิว่าปีหนึ่งเนี่ยมี365 วัน365 วัน100 ปีถ้าคุณอายุ100 ปีคุณก็จะมีอายุประมาณ 36,500 แค่ 30,000 กว่าวันเองอะแต่โอกาสที่เครื่องบินจะตกไม่ใช่ 30,000 เที่ยวแล้วตก1เที่ยวนะบางทีสถิติหมายถึง100 ล้านเที่ยวแล้วตก1ครั้งนั่นแปลว่าทุกครั้งที่คุณกำลังขับขี่มอเตอร์ไซค์คุณกำลังนั่งรถแท็กซี่คุณกำลังแค่เดินอยู่บนฟุตบาทถ้าเทียบกันแล้วเสี่ยงกว่าการขึ้นเครื่องบินเยอะเลย เมื่อคุณเข้าใจความเสี่ยงคุณต้องถามตัวคุณเองด้วยคำถามนี้มันมีความเสี่ยงมากแค่ไหนที่เครื่องบินจะตกคำตอบก็คือมันน้อยสุดๆน้อยกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจินตนาการได้ในโลกนี้อาจารย์จะเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งอาจารย์เคยไปเรียนหลักสูตรนักรบผู้บรรลุแล้วและอาจารย์จะต้องปีนขึ้นไปบนต้นไม้ที่สูงมากแล้วเขาก็ติดสลิงนะให้อาจารย์อาจารย์จะต้องกระโดดเหาะออกจากต้นไม้นะครับเหาะออกไปแน่นอนเลยมันสูงขนาดนั้นตกลงมายังไงต้องตายทุกคนแต่มันมี ลวดสลิงเกี่ยวอยู่แต่โดยตัวเลขแล้วนะครับไม่ว่ากี่ปีต่อกี่ปีที่มีการติดสลิงแบบนี้ไม่เคยมีสลิงขาดแม้แต่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นต่อให้เรากลัวอาจารย์กลัวคนอื่นกลัวแต่สิ่งที่อาจารย์ทำก็คือทำทั้งที่กลัว ในโลกแห่งการลงทุนมันมีความเสี่ยงถ้าคุณลงทุนในหุ้นหุ้นอาจจะขึ้นหุ้นอาจจะลงก็ได้แต่ข่าวดีก็คือคุณสามารถคำนวณความเสี่ยงได้คุณสามารถคำนวณความเสี่ยงได้ว่ามันเสี่ยงมากหรือเสี่ยงน้อยแล้วหน้าที่ของคุณตลอดชีวิตเลยก็คือจงบริหารความเสี่ยง ความเสี่ยงจะทำให้คุณเติบโตต่อให้คุณมีเงินด้วยคุณไม่เคยเสี่ยงที่คุณคิดว่าโอ้ทำเลตรงนี้สวยมากมีคนหยิบยื่นโอกาสเขาขายที่ดินให้คุณคุณไม่กล้าเสี่ยงเลยคุณกลัวทองคำลงคุณไม่ซื้อทองคำเลยคุณไม่กล้าลงทุนเลยสรุปแล้วเนี่ยคุณก็จะอยู่ในจุดเดิมๆที่คุณอยู่คุณจะไม่ได้รับความสุขคุณจะไม่มีประสบการณ์นะกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันสนุกสนานนั่นคือสิ่งแรกที่จะช่วยคุณด้วยคำว่าความเสี่ยงคุณคำนวณความเสี่ยงได้ถ้ามันเสี่ยงมากมันเสี่ยงมากคุณก็แค่ไม่ทำมันยกตัวอย่างมี somebody มีใครบางคนเขาเชื่อจริงๆจังๆมากๆเลยเขาเชื่อจริงจังมากเลยว่า I can fly ฉันสามารถเหาะได้ฉันบินได้เขาจึงบอกว่าวันนี้เขาจะขึ้นไปบนตึกระฟ้านะสูง100 ชั้นแล้วไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเลยตัวเปล่าๆเขาจะกระโดดออกจากตึกสูง100 ชั้นเพื่อพิสูจน์ว่าเขาบินได้เขาเหาะได้คุณรู้ไหมว่าเขาไม่เคยที่จะคำนวณความเสี่ยงว่าถ้ามันพลาดเขาตกลงไปเขาจะถึงแก่ความตายดังนั้นคำแนะนำที่ดีสำหรับคนที่เชื่อว่าฉันบินได้คืออะไรคำแนะนำก็คือคุณช่วยนะไปยืนอยู่บนเก้าอี้ที่สูงจากพื้นโลก1ฟุตแล้วกระโดดออกจากเก้าอี้ตัวนั้นแล้วลองเหาะดูว่าเหาะได้ไหมถ้าเหาะได้แล้วค่อยขึ้นไปบนตึกระฟ้าเพราะเมื่อเขาอยู่บนเก้าอี้ที่สูงแค่1ฟุตต่อให้เขาตกลงมาความเสี่ยงที่เขาจะเจ็บตัวมันก็น้อยมากคุณเห็นหรือยังว่าจงคำนวณความเสี่ยงก่อนนะก่อนที่คุณจะบ้าบิ่นก่อนที่คุณจะทำอะไรแต่เมื่อคุณรู้ตัวเลขที่ความเสี่ยงมันจิ๊บจอยคุณก็สามารถที่จะ take risk เสี่ยงได้ไม่ต้องกลัวและวิธีที่2ที่จะช่วยให้คุณเอาชนะความกลัวได้อย่างแน่นอนนั่นก็คือ change focus เปลี่ยนสิ่งที่คุณจะเพ่งเล็งเปลี่ยนการจดจ่อสมมติว่าคุณตกหลุมรักสาวสวยคนหนึ่งคุณกลัวมากเลยคุณไม่กล้าจีบเธอคุณไม่กล้าที่จะไปสารภาพรักเพราะคุณกลัวว่าคุณอาจจะต้องหน้าแตกคุณกลัวการปฏิเสธคุณกลัวการผิดหวังคุณเพ่งเล็งไปที่ความผิดหวัง หน้าแตกการถูกปฏิเสธและคุณรู้สึกแล้วว่ามันจะเจ็บปวดมากทุกวันคุณเพ่งเล็งผิดที่ change focus คุณต้องเปลี่ยนไปเพ่งเล็งที่อ้าวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเธอรับรักฉันมันจะมีความสุขขนาดไหนเหมือนกับการที่คุณจะซื้อหุ้นแล้วคุณเพ่งเล็งไปที่ขาดทุนขาดทุนขาดทุนคุณก็ไม่กล้าใช่ไหมคุณเพ่งเล็งแต่ด้านที่คุณจะเสียอย่างเดียวถ้าเกิดว่าคุณ change focus คุณเปลี่ยนการจดจ่อคุณไปมุ่งสนใจว่าแล้วถ้ามันขึ้นล่ะแล้วถ้าหากว่ามันขึ้นอีก1เด้งล่ะท่านไป2เด้ง5เด้งล่ะคุณก็จะมีความสุขมากเลยฉะนั้นทุกๆคนเลยนะครับต่อไปนี้อย่าให้ความกลัวทำให้คุณเป็นอัมพาตอย่าให้ความกลัวหยุดคุณถามตัวเองโดยบอกตัวเองว่าความเสี่ยงนั้นเป็นเรื่องดีและมันคุ้มค่าไหมที่จะเสี่ยงลองคิดดูคุณจะยอมเดินเท้าเปล่าจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ไหมเมื่อเทียบกับคุณขับรถเก๋งไปแล้วเมื่อเทียบกับคุณบินไปนะคุณขึ้นเครื่องบินบินไปมันคุ้มค่ากับความเสี่ยงไหมมันคุ้มเพราะฉะนั้นถามตัวเองเรื่องความเสี่ยงประเมินความเสี่ยงบริหารความเสี่ยงและคุณแค่ change focus เปลี่ยนจุดเพ่งเล็งเปลี่ยนจุดสนใจจากความล้มเหลวไปจดจ่อที่ความสำเร็จและคุณจะสามารถเอาชนะความกลัวได้อย่างแน่นอนและถ้า2วิธีง่ายๆนี้มันเปลี่ยนชีวิตของคุณอาจารย์อยากให้คุณเข้ามานะครับคอมเมนต์ที่คลิปนี้ว่ามันช่วยคุณอย่างไร